บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฏหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงสันติครับ พบกับผมทนายมูฮัมหมัดถูกเหมาะครับ วันนี้นะครับมาคุยกันเรื่องของ ก็ยังอยู่ในเรื่องของคดีอาญานะ เราเคยคุยกันว่า ทรัพย์ที่ศาลจะสั่งริบได้นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างอ่ะอันแรก ทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดอ่ะอย่างเช่น เราปล้นเขา นะครับ สมมติว่านายกปล้นคน <coughs> นายกมีมีด มีปืน มีรถที่ใช้ในการกระทำความผิด หรือว่าใช้มอเตอร์ไซค์ในการกระชากสร้อยอ่าอย่างเงี้ยถือว่าทรัพย์ที่มีไว้ ทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดเห็นไหมก็ศาลสามารถสั่งริบได้ริบมอเตอร์ไซค์ได้ริบ ริบอะไรริบปืนได้ริบมีดได้ ริบอะไรต่างๆเนี่ยที่ใช้ในการกระทำความผิดอาจจะว่าริบริบไขควง ไปงัดรถเขาริบค้อนไปทุบบ้านเขาอันนี้ศาลสั่งริบได้นะครับถือว่าเป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดอันที่สอง <coughs> ทรัพย์ที่ มีไว้ แล้วเป็นความผิดแน่นอนนะครับปืนเถื่อน ไม่ต้องใช้อ่ะพกอย่างเดียวก็ผิดยาบ้าอ่าไม่ต้องใช้พกอย่างเดียวก็ผิดอะไรอีกเฮโรอีนอะไรเงี้ยนะทรัพย์ที่มีไว้แล้วเป็นความผิดไอ้อย่างเงี้ยศาลสั่งริบได้นะครับอันนี้มาดูอยู่ฎีกาหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการสั่งริบทรัพย์ฎีกานี้จริงๆแล้วปกติเวลาเราเวลาเราฟังเนี่ยนะหรือแม้กระทั่งผมเรียนอะไรนี่นะก็จะเป็นแบบว่าทรัพย์ที่ริบได้ก็คือทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดเช่นปืนมีดอะไรเงี้ยนะแต่ฎีกานี้มันก็เป็นแบบ ศาลก็สั่งริบนะ ริบทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดฎีกาที่หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งปีหกสี่นะโอ้โหคือแบบความผิด <coughs> ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะแต่ว่าเอามาแบบเอามาเล่าสู่กันฟังจะได้เห็นชัดๆนะว่า แม้แต่คดีอย่างเงี้ยก็เป็นความกันได้นะครับ ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการริบทรัพย์สินนะครับแล้วก็เป็นประมวลกฏหมายอาญามาตราสามร้อยเก้าสิบเจ็ดวรรคสองนะครับข้อหา ทำให้ผู้อื่นอับอายต่อหน้าธารกำนัลหรือในที่สาธารณะนะครับเรื่องราวก็มีอยู่ว่าจำเลยเนี่ยใช้ก้อนหิน ประมาณก้อนสิบกว่าเซนอะไรประมาณนี้นะ เขาบรรยายฟ้องมาเลยนะว่าจำเลยเนี่ยใช้ก้อนหินขนาดกว้างคูณยาวเท่านั้นเท่านี้เซนนะขว้างนะครับ มาตกใส่บริเวณด้าน บริเวณหลังคาด้านหน้าร้านค้าของผู้เสียหายซึ่งเป็นหลังคาสังกะสีทำให้เกิดเสียงดังตึ้งตึ้งอะไรประมาณนี้นะเป็นเหตุให้ผู้เสียหายเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของร้านเนี่ยตกใจกลัว อันเป็นเหตุนะครับ อันเป็นเหตุให้เนี่ยถือว่าเนี่ยจำเลยกระทำความผิดฐานกระทำการใดๆอันเป็นการรังแกข่มเหงคุกคามผู้เสียหายในที่สาธารณสถาน <coughs> หรือต่อหน้าธารกำนัลตามประมวลกฏหมายอาญามาตราสามร้อยเก้าสิบเจ็ดวรรคสอง เห็นไหม โทษเล็กน้อยนะเอาหินเฟี้ยงหลังคาบ้านเห็นไหมแต่กฎหมายบอกว่ามีความผิดฐานอะไร รังแกข่มเหงคุกคามผู้เสียหายเห็นไหม ศาลเนี่ยนะครับบอกว่างี้ก้อนหินของกลางจึงเป็นทรัพย์สินที่จำเลยได้ใช้ในการกระทำความผิดจึงให้ริบตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสิบสามวงเล็บหนึ่งเห็นไหมศาลสั่งริบริบไปไหน ก็ริบไปริบไปทิ้งริบไปทำลายคือพูดง่ายว่าทรัพย์สินพวกนี้นะครับมันก็มีอ่ะอย่างเช่นถ้าเป็นยาเสพติดเขาก็ไปเผาทำลาย <coughs> อ่ะซีดีเถื่อน ซีดีเถื่อนซีดีลามกเดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วนะสมัยก่อนเราจะดูเราจะเห็นใช่ไหมล่ะอ่าประทับเอาเอารถมาทับซีดีอะไรเงี้ยนะถ้าเป็นพวกยาเสพติดยาบ้าเฮโรองเฮโรอีนอะไรเงี้ยนะไอเอ้ยอะไรพวกนี้นะเขาก็ริบเห็นไหมริบไปเผาทำลาย สมัยก่อนก็จะมีอะไรเผาอะไรนะกัญชาแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับกัญชาก็เป็นเรื่องราวของ เออนะก็เป็นสิ่งผิดเอ่อสิ่งถูกกฎหมายไปได้นะ บางคนก็จะบอกโอ้ยเนี่ยเวลาเผากัญชาเนี่ยนะ เผายาเสพติดเนี่ยนะครับคนก็จะ แบบคือเขาแซวๆกันเลยนะ แหม เวลาเผากัญชาเนี่ยนะสมัยก่อนนะสมัยที่กัญชายังเป็นเอ่อสิ่งผิดกฎหมายนะคนไปนักคงนักข่าวไปทำนะกลับมานี่แบบตาเยิ้มกันเลยนะอำกันอะไรกันเนี่ยนะ ใครไม่แบบใครก็ไปรอนะหวังที่จะดมควันหลงอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องเรื่องไม่ดีนะครับเรื่องไม่ดีแต่ว่าอย่างอย่างที่บอกกรณีเนี้ยนะครับก็กำลังจะบอกว่าแม้เนี่ยเห็นไหม ขว้างหลังคาบ้านดูมันแบบไม่ไม่เล็กน้อยนะไม่มีใครบาดเจ็บหลังคาไม่เดียแตกเสียหายแต่ว่าขว้างแล้วตึ้งเจ้าของบ้านตกกระจายเนี่ยเขาไปแจ้งความเอาผิดได้นะครับแจ้งความเอาผิดไม่ว่านะครับศาลก็นะครับความละเอียดของของของผู้พิพากษาของของระบบกฎหมายไทยนะครับเขาเก็บหินได้เอาไปเป็นของกลางนะครับตำรวจก็ขอให้ตำรวจอัยการขอให้ศาลสั่งริบศาลก็ริบนะครับส่วนจะริบไปไหนก็อย่างที่บอกริบเอาไปทำลายนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อ มุสลิมออนแอร์